นับสนุนแล้วก็สายวิชาการ ได้ยินไหม ได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
วันนี้ก็ มีโอกาสได้มาเล่าเนาะมาถ่ายทอด ให้ทุกท่านได้ฟัง เรื่องที่ได้ไปอบรมมาเมื่อวันที่ 6 ที่ 7 มีนาที่ผ่านมาเนาะ เรื่องการพัฒนางานประจำสู่การวิจัย หรือที่ทุกคนเรียกติดปากว่า R2R เนาะ ของบุคลากรสายสนับสนุน สำหรับหัวข้อ ที่จะบรรยายในวันนี้ก็มีประมาณ 4-5 หัวข้อด้วยกันเนาะ ก็ มีการพัฒนางานประจำสู่การวิจัย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็การยื่นขอรับ งบประมาณสนับสนุนโครงการวิจัย การใช้ ChatGPT เข้ามาช่วยในการทำวิจัย ในครั้งนี้ ให้เขียนง่ายขึ้น แล้วก็การขอรับรองจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ ซึ่งหัวข้อดังกล่าว จะมีผู้ร่วมบรรยายในวันนี้ ในลำดับถัดไปก็มีคุณสุวภากับคุณณัฐริยา ช่วยบรรยายในครั้งนี้ด้วย ก่อนอื่น เรามาทำความเข้าใจ ว่าการทำความรู้จักก่อนว่าเราจะขอทุน ในการวิจัย ว่าต้องทำอย่างไรบ้าง เนาะ อย่างแรกเลยเราไปที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย rmutp.ac.th หลังจากนั้น เราก็เลือกไปที่ สถาบันวิจัย และพัฒนาก็คือสวพ.นั่นเอง แล้วก็เรามาเลือกที่หน่วยงานภายใน มาที่งานบริหารทุนวิจัย ลำดับถัดไปก็มาที่โครงการวิจัยพัฒนาประจำสู่งานวิจัย เสร็จแล้วเราก็จะมาเจอ ว่าแบบโครงการวิจัยประจำปี 2567 คลิกเข้าไปแล้วจะ มีประกาศของมหาลัยเนาะ แล้วก็จะมี บอกว่า หลักการและเหตุผลว่ามีอะไรบ้าง วัตถุประสงค์ รายละเอียดการขอรับงบประมาณ เลือกเข้าไปจากนั้นเราก็จะเจอแบบเสนอ เราต้องอ่านรายละเอียดก่อนนะ ถ้าเกิดเราเข้าไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวจะไม่เข้าใจเนาะ เสร็จแล้ว เราก็จะกรอกแบบฟอร์มตามที่ แบบฟอร์มก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีลักษณะโครงการของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไปนะ เพราะว่าแต่ละงานก็คนละประเภทกัน จะมีองค์ประกอบที่จะทำโครงการวิจัย ก็จะมีรายละเอียดบอก ยิบย่อยออกไป ก็ประมาณนี้งบประมาณของวิจัยก็จะรับข้อเสนอโครงการวิจัยพัฒนาสู่งานวิจัยเพื่อสนับสนุนกองทุนการวิจัยของมหาลัยเรานะคะมทรพระนคร ความสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของโครงการ อันนี้คือแบบฟอร์มทั้งหมด แล้วก็จะมีประวัติของผู้วิจัย แล้วก็กรอกประวัติของเราลงไปว่ามีอะไรบ้าง ชื่อนามสกุลภาษาไทยภาษาอังกฤษเนาะ ต่อไปก็จะเป็นการบรรยายจากคุณณัฐริยาเนาะการใช้ ChatGPT ช่วยในการเขียนโครงร่างของวิจัย ถ้าใช้ตัวนี้แล้ว มันจะทำให้การวิจัยของเราง่ายขึ้น การเขียนก็ง่ายขึ้น อาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่งเนาะโอเค ขอเชิญคุณณัฐริยา
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ หนูณัฎรีญา ดีละมันนะคะ จะมาพูดในหัวข้อการใช้ ChatGPT ในการเขียนโครงร่างงานวิจัยค่ะ ก็คือโดยปัจจุบันเวลาเราทำงานวิจัยอะค่ะ เราต้องเขียนหลักการและเหตุผลใช่ไหมคะ ในการบรรยายในครั้งนี้จะเป็นการใช้ ChatGPT ในการเขียนหลักการและเหตุผลเลยค่ะ โดยอันดับแรกนะคะ หลักการวิจัยง่ายๆ จะมีทั้งหมด 5 รูปแบบนะคะ ก็คือจะเป็นการค้นหาข้อมูลเบื้องต้น การช่วยร่างและจัดเรียงความคิด การอธิบายแนวทาง การแก้ไขและการสร้างคำถามสำหรับนักวิจัยค่ะ โดย ChatGPT ในปัจจุบันนะคะ จะมีทั้งแบบฟรีและแบบเสียค่าใช้จ่ายรายเดือนค่ะ โดยแบบฟรีและแบบเสียค่าใช้จ่ายรายเดือนสามารถนำมาใช้ในการหาเพื่อเขียนโครงร่างวิจัยได้ทั้งสิ้นค่ะ แบบฟรีก็จะดีตรงที่ว่ามันจะมีความเร็วกว่า แล้วก็ในการที่เหมือนเราจะสร้างคำถามที่เป็นเชิงพื้นฐานรายละเอียดย่อยๆอะค่ะ มันจะลงลึกได้มากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ แต่ราคาก็จะสูงหน่อย ก็จะอยู่ที่ประมาณ 20 เหรียญต่อเดือนค่ะ ค่ะในอันดับแรกนะคะ เราเข้ามาในหน้า ChatGPT แล้วใช่ไหมคะเราสามารถที่จะเข้าระบบโดยการลงชื่อเข้าใช้หรือไม่ลงชื่อเข้าใช้ก็ได้ค่ะแต่มันจะมีข้อแตกต่างตรงที่ว่าถ้าเราลงชื่อเข้าใช้ ChatGPT มันจะเก็บประวัติข้อมูลของเราไว้ทุกตัวค่ะเราสามารถเรียกดูย้อนหลังได้ค่ะแต่ถ้าเราไม่ลงชื่อเข้าใช้เลยมันจะไม่สามารถเรียกดูระบบ ประวัติการค้นหาได้ค่ะ ค่ะอันนี้จะเป็น ตัวอย่างนะคะที่พวกหนูได้ไปเขียน ตอนที่ไปอบรม R2R มาค่ะอย่างเช่นตอนนั้นเขาให้พวกหนูร่างงานวิจัยเลยค่ะก็คืออันดับแรกเป็นคำสั่งเป็นพร้อมเขาให้เขียนว่า ช่วยคิดงานวิจัยเกี่ยวกับอะไรก็ได้ที่เราสามารถอยากจะทำงานวิจัยซึ่งในอันนี้จะเป็นตัวอย่างของการจัดหารายได้ค่ะก็คือจะใช้ชื่อว่าอันดับแรกก็คือใช้ช่วยคิดชื่องานวิจัยเกี่ยวกับการจัดหารายได้ของมหาวิทยาลัยมทรพระนครนะคะหลังจากนั้นเมื่อเราส่งคำสั่งไปแล้ว ChatGPT จะส่งคำตอบกลับมา โดยที่จะให้ทั้งเป็น งานโดยที่จะให้ทั้งเป็นชื่อภาษาไทยและภาษาอังกฤษค่ะตามที่ต้องการซึ่ง อันเนี้ยยังไงเราก็เชื่อ ChatGPT 100% ไม่ได้นะคะเราก็ต้องเอาชื่อทั้งหมดอะค่ะมาจัดเรียงแล้วก็ดูตามความเหมาะสมอีกทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาเขียนวัตถุประสงค์ของงานวิจัยกันก็คือเหมือนเดิมเลยค่ะส่งคำสั่งเข้าไปเราต้องการอะไรให้เราเขียนแล้วเราก็ต่อด้วยคำ ที่เป็นคำขยายอย่างเช่นตัวอย่างอันนี้นะคะเราต้องการวัตถุประสงค์ของงานวิจัยเรื่องศักยภาพการวิเคราะห์ในการหาโอกาสจัดหารายได้ของมทรพระนครนะคะหลังจากนั้นเมื่อเราส่งคำสั่งไปแล้ว ChatGPT ก็จะตอบกลับมาดังนี้ค่ะเพื่อวัตถุประสงค์5ข้อแต่อย่างไรก็ตามนะคะวัตถุประสงค์ดังกล่าวอะค่ะมันอาจจะสอดคล้องหรือไม่สอดคล้องกันอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องเอามาดูอีกทีนะคะ ที่ต่อมานะคะเป็นการเขียนที่มาและความสำคัญค่ะ โดยการเขียนที่มาและความสำคัญนะคะอันนี้เราจะเขียนแค่ว่า เขียนที่มาและความสำคัญของงานวิจัยฉบับนี้โดยที่เราต้องเขียนชื่องานวิจัยเข้าไปด้วยทั้งนี้นะคะให้เขียนไอ้คำข้างล่างอะค่ะที่เขียนว่าพร้อมอ้างอิงเนื้อหาและจัดทำบรรณานุกรมให้ด้วยถ้าสมมติว่าเราไม่เขียนไอ้ตรงนี้ค่ะเราไม่เขียนว่าพร้อมอ้างอิงเนื้อหาและจัดทำบรรณานุกรมให้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ไอ้ตรงที่งานไอ้ตรงที่ที่มาและความสำคัญนะคะที่เป็นชื่อของผู้วิจัยด้านหลังอะค่ะมันจะไม่ขึ้นให้มันจะไม่จัดเป็นงาน บรรณานุกรมให้อะค่ะอย่างเช่นถ้าดูในตรงที่เป็นคำสั่งของ ChatGPT ที่ตอบกลับมาค่ะเป็นของ วรรคแรกนะคะที่มันจะมีวงเล็บว่าจากสำนักงานปลัดกระทรวง อุดมการศึกษาปี 2565 ค่ะถ้าสมมติเราไม่ใส่ไอ้ตรงนี้เข้าไปนะคะไม่ใส่ตรงที่คำว่าและจัดบรรณานุกรมให้ด้วยตัวนี้จะไม่ขึ้นมาให้ค่ะ ค่ะมันจะช่วยในการรีวิวง่ายขึ้นค่ะ ค่ะเห็นไหมคะพอว่าเราใส่ไอ้ตัวที่บอกว่าเป็นคำสั่งจัดบรรณานุกรมให้ด้วยมันก็จะส่งบรรณานุกรมกลับมาให้เราด้วยค่ะโดยที่จริงๆอ่ะมันก็จะมีการอ้างอิงหลายแบบใช่ไหมคะส่วนอันนี้หนูใช้เป็นอ้างอิง อ๋ออันนี้เป็นอ้างอิงปกติเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้เขียนว่าเราต้องการเป็นอ้างอิงรูประบบไหนค่ะ ต่อมานะคะเป็นการเขียนกรอบแนวคิด และแผนภาพของกรอบแนวคิดงานวิจัยนี้ค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ส่งคำสั่งเข้าไป ChatGPT ตอบกลับมาเลยค่ะ อย่างเช่น อันนี้เราใช้คำว่าแนวคิดของชื่องานวิจัยของเราค่ะ ChatGPT ก็จะตอบออกมาเป็นกรอบแนวคิดให้ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาถึงการที่ทบทวนวรรณกรรมนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ให้เขียนง่ายๆมาก ก็คือส่งคำสั่งเขียนว่าทบทวนวรรณกรรมเกี่ยวกับเรื่องงานวิจัยของเราตัวนี้จัดในและให้จัดบรรณานุกรมในรูปแบบ APA ค่ะ โดยแยกเป็นย่อหน้าด้วย ไอ้คำสั่งแต่ละคำสั่งอะค่ะ มันจะมีความหมายในตัวของมันหมดเลย อย่างเช่น ให้บอกว่าให้จัดบรรณานุกรมในรูปแบบ APA ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ใส่ไอ้รูปแบบนี้ มันก็จะมาในรูปแบบธรรมดาเหมือนย่อหน้าเหมือนคำสั่งแรกเมื่อกี้ และให้แยกเป็นย่อหน้าด้วย ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ใส่คำว่าให้แยกเป็นย่อหน้าให้ด้วยอะค่ะสิ่งที่เราได้มาทั้งหมดอะค่ะ มันจะลงมาเป็นปืด มันจะไม่จัดรูปแบบให้เราเลยค่ะอันนี้เป็นตัวอย่างที่เราได้มานะคะ อย่างเช่นการทบทวนวรรณกรรมเหมือนรอบแรก มันก็คือจะมีวงเล็บของงานวิจัยที่เรารีวิวไปนะคะ อันนี้แล้วก็จะมีบรรณานุกรมเป็นรูปแบบ APA ให้ค่ะ โดยที่ถ้าดูสังเกตแล้วอะค่ะ มันจะจัดย่อหน้าให้เราในแต่ละชุดข้อมูลที่มันส่งให้ค่ะ เพราะว่าเราส่งคำสั่งไปค่ะ ค่ะ ข้อควรระวังการใช้ ChatGPT ค่ะ โดยที่หนูแจ้งไปเมื่อกี้ เราต้องการอะไร เราต้องใส่ให้ชัดเจนค่ะ เนื้อเรื่องเนื้อหาบทความต้องให้กระชับค่ะ แล้วก็ทั้งนี้นะคะ โดยที่เราใช้ ChatGPT อ่ะ ChatGPT อ่ะมันจะรวบรวมข้อมูลทุกอย่างที่อยู่ในเว็บไซต์มาใช่ไหมคะ มันจะมีเรื่องของการจะเกิดการ plagiarism ขึ้นนะคะการคัดลอกงานวิจัยขึ้น พอเราทำสุดท้ายยังไงแล้วค่ะ เราจะคัดลอกจาก ChatGPT มายังไง เพื่อเอามาเขียนโครงร่างงานวิจัยสุดท้ายแล้วค่ะ เราก็ต้องเอาไปตรวจอักขระวิสุทธิ์อยู่ดีนะคะ แล้วก็ <laughs> อันนี้นะคะ โดยอันนี้เดี๋ยวหนูจะมาแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมฐานข้อมูลงานวิจัยและวิทยานิพนธ์ในไทยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด อันนี้ที่ยกตัวอย่างมาจะมีทั้งหมด 5 ฐานข้อมูลค่ะ ก็จะเป็น TDC ไทโจ Digital Research ค่ะ ธรรมศาสตร์ University แล้วก็จุฬาลงกรณ์ University ค่ะ ฐานวิจัยนานาชาติ อันนี้จะเป็นแค่ยกตัวอย่างนะคะ มันจะมีเยอะกว่านี้ ก็จะเป็นGoogle Scholar Scopus SciDirect Springer Link ERIC ค่ะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการบรรยายในหัวข้อการจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ค่ะ เป็นพี่สุวภาน้อยจากค่ะ
ค่ะในส่วนของการยื่นขอรับรองจริยธรรมใน การวิจัยใน มนุษย์นะคะก็คือในส่วนนี้จะมีใน ความสำคัญนะคะก็คือในปัจจุบันนะคะเขาให้นะคะในส่วนของเขาเรียกว่าในความเป็นในเรื่องของจริยธรรมหรือในส่วนของเกี่ยวกับในเรื่องของ ข้อจำกัดนะคะในเรื่องของสิทธิหรืออะไรต่างๆนะคะฉะนั้นถ้าเรามีการทำนะคะที่เกี่ยวข้องนะคะหรือในส่วนของ ตัวอย่างที่เราใช้ในงานวิจัยอะค่ะเป็นมนุษย์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีการยื่นขอนะคะซึ่งปัจจุบันนะคะของประเทศไทยอะค่ะ บางที่อาจจะยังไม่ต้อง ยังไม่เคร่งหรือยังไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องยื่นขอนะคะซึ่งอันเนี้ยจะขึ้นอยู่กับหน่วยงานนะคะของ ผู้ที่ให้ ทุนสนับสนุนนะคะหรือในผู้ที่หน่วยงานที่เรานำเสนอหรือนำส่วนของการวิจัยนะคะไปยื่นนะคะหรือไปขอรับ ทุนสนับสนุนนะคะอันเนี้ยก็ต้องพิจารณาจากต้นสังกัดหรือหน่วยงานที่ให้ทุนนะคะแต่ว่าถ้า เพื่อเป็นการป้องกันนะคะควรจะนะคะถ้าการทดลองหรือการวิจัยในมนุษย์เนี่ยควรจะมีการยื่นขอนะคะใน ทุกฉบับนะคะ ค่ะในส่วนของการยื่นขอรับรองนะคะจะมีในส่วนของว่าทำไมนะคะอย่างไรนะคะที่เราจำเป็นจะต้องในการยื่นขอนะคะอย่างที่บอกไปแล้ว เพื่อนะคะในส่วนของอันนี้นะคะในเป็นในเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรมนะคะดังนั้นเนี่ย เราควรจะมีการยื่นขอนะคะทุกครั้งนะคะซึ่งในการยื่นขอเนี้ยค่ะก็คือจะต้องดำเนินการนะคะในส่วนของการยื่นขอค่ะจะมีทั้ง1ดำเนินการล่วงหน้ากับ2นะคะดำเนินคู่ไปกับในส่วนของที่เรานะคะยื่นขอโครงการวิจัยนะคะเพื่อรับการสนับสนุนนะคะ ก็คือในส่วนของการขอรับรองนะคะจะมีผลกระทบก็คือนะคะสิ่งที่จะกระทบก็คืออย่างเช่นในเรื่องของการนำเสนอหรือการเราไปสมัครเพื่อที่จะตีพิมพ์เผยแพร่ผลงานวิจัยของเรานะคะ การขอตำแหน่งทางวิชาการนะคะหรือถ้าเป็นในส่วนของ ผู้ที่กำลังศึกษาอยู่ก็จะมีในเรื่อง บางแห่งนะคะก็จะมีผลกระทบกับ ในเรื่องของการจบการศึกษานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นมีผลกระทบนะคะค่อนข้างเป็นวงกว้างนะคะดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปก็คือเราควรจะมีในส่วนของการยื่นขอนะคะ ในส่วนของมหาวิทยาลัยนะคะเทคโนโลยีราชมงคลพระนครของเรานะคะก็จะมีหน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะก็คือจะเป็นของ สถาบันวิจัยและพัฒนานะคะก็คือสามารถที่จะเข้าไปดูในส่วนของ เว็บนะคะหน้าเพจนะคะภายในของเว็บของสถาบันวิจัยนะคะได้เลยนะคะซึ่งก็จะมีในส่วนของการประกาศนะคะ ในเรื่องของการขอรับรองนะคะจริยธรรมในมนุษย์เนี่ยค่ะทุกปีนะคะดังนั้นเนี่ยก็คือสามารถที่จะเข้าไปติดตามนะคะได้นะคะในหน้าเพจของสถาบันวิจัยและพัฒนานะคะ ซึ่งในส่วนของใบสมัครอะค่ะก็จะมีเป็นในส่วนของ รายละเอียดต่างๆนะคะซึ่งค่อนข้างจะ มี ความละเอียดนะคะพอสมควรดังนั้นนะคะผู้ที่จะไปยื่นขอนะคะก็ ต้องไปศึกษานะคะในส่วนของรายละเอียดหรือข้อมูลที่จะต้อง ใช้กรอกนะคะในแบบฟอร์มนะคะให้ ชัดเจนนะคะแล้วก็ไปทำความเข้าใจนะคะให้มีความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ไปในทิศทางเดียวกับที่ในส่วนของสวพหรือในส่วนของ หน่วยงานกำหนดไว้นะคะ ก็จะมีในส่วนของ หลายๆอย่างนะคะก็เข้าไปดูนะคะไปศึกษาได้เลยนะคะ จะมีทั้งในส่วนของตัวที่เป็นแบบฟอร์มในส่วนของการยื่นขอนะคะพวกนี้นะคะก็คือจะอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของสวพนะคะเดี๋ยวตอนช่วงท้ายจะมีลิงก์แล้วก็จะมีในส่วนของ ตัวที่สามารถที่จะเข้าไปสืบค้นข้อมูลนะคะเพิ่มเติมได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลิงก์นะคะที่ให้ไว้นะคะในส่วนของ แบบฟอร์มนะคะหรือในส่วนของข้อมูลนะคะที่ในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆนะคะก็คือไปศึกษาได้ตามลิงก์ที่ให้ไว้นะคะซึ่ง ในส่วนของรายละเอียดในเรื่องของการขอรับรองเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะคะแล้วก็ มีระยะเวลาในการที่จะต้องใช้ในการยื่นขอรับรองเนี่ยค่อนข้างจะ นานนิดนึงนะคะแล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะได้ตามลิงก์ที่ให้ไว้ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็สามารถที่จะไปดูนะคะในส่วนของขั้นตอนหรือแนวปฏิบัติต่างๆนะคะได้จากในหน้าเว็บเพจของสวพนะคะซึ่งก็ได้ทำไว้ให้นะคะมีความเข้าใจชัดเจนแล้วก็สามารถที่จะเห็นนะคะขั้นตอนการปฏิบัติเนี่ยได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่จะยื่นขอก็ไปศึกษา ตามชาร์ตที่แสดงไว้ได้เลยค่ะ ในส่วนของเมื่อกี้นะคะลิงก์ที่ให้ไว้นะคะในส่วนของตัวที่เป็นคู่มือนะคะสำหรับการยื่นขอนะคะในส่วนของจริยธรรมนะคะก็จะมีให้ศึกษารายละเอียดนะคะตามลิงก์ที่ให้ไว้ซึ่งในส่วนนี้ค่ะก็จะมี ในส่วนของกล่าว รายละเอียดนะคะในขั้นตอนหรือในส่วนต่างๆนะคะที่จะ ต้องใช้ในไปกรอกนะคะในตัวที่เป็นแบบฟอร์มนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เข้าไปศึกษาได้เลยนะคะ ในส่วนการยื่นข้อเสนอนะคะยื่นโครงการวิจัยเพื่อขอรับรองเนี่ยค่ะก็จะมีนะคะ เป็นผู้ที่ยื่นนะคะในมนุษย์เนี่ยครั้งแรกนะคะก็คือสามารถที่จะเข้าไปดูในลิงก์ที่ให้ไว้นะคะซึ่งอันนี้เนี่ย ในส่วนของการที่เราจะไปยื่นเนี่ยค่ะก็คืออย่างแรกที่เราจะต้องมีคู่กันไปก็คือจะเป็นในส่วนของโครงร่างวิจัยนะคะที่เราจะใช้นั่นเองนะคะเพราะจะต้อง ใช้สองส่วนก็คือรายละเอียดของโครงการวิจัยนะคะแล้วก็ในส่วนของ ตัว แบบรับรองแบบ ขอรับรองนะคะในการ ทำวิจัยในมนุษย์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมี2ส่วนนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือเข้าไปดูได้นะคะในหน้าเว็บไซต์ของสวพนะคะ เมื่อพอยื่นเสร็จแล้วเนี่ยค่ะก็จะมีในส่วนของ การติดตามหรือไปดูในส่วนของผลนะคะที่เรายื่นไว้นะคะว่า ให้แก้ไขไหมหรือมีในส่วนของไปถึงขั้นไหนแล้วนะคะก็สามารถที่จะไปติดตามนะคะผลการยื่นนะคะได้ที่ หน้าเว็บไซต์ของสวพนะคะ อันนี้นะคะก็จะให้เป็นในส่วนของตัว ทางสวพค่ะเขาก็ให้ เขาเรียกว่าอำนวยความสะดวกนะคะให้กับในส่วนของผู้วิจัยนะคะสามารถที่จะเข้าไปนะคะดูหรือแม้กระทั่งในส่วนของไปทำทั้งในส่วนของคลิปนะคะวิดีโอในเรื่องของการ ขั้นตอนในการยื่นต่างๆนะคะให้ไว้ใน หน้าเว็บไซต์เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปศึกษาได้เลยค่ะ ก็จะมีในส่วนที่เป็นวิดีโอเมื่อกี้นะคะที่ให้ไว้นะคะแล้วก็เป็นในเรื่องของการตรวจสอบนะคะสถานะโครงการวิจัยนะคะ ค่ะในส่วน การยื่นวิจัยหรือในส่วนของการขอวิจัยในส่วนของจากงานประจำเนี่ยก็คือมันจะมีความ สำคัญนะคะของตัวนี้นะคะที่เราจะต้องทราบก็คือ ในส่วนของการขอ ในส่วนของ ตำแหน่งนะคะในเรื่องของชำนาญการนะคะของเจ้าหน้าที่หรือสายสนับสนุนนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ย มันเป็นกฎเกณฑ์นะคะที่ถูกใช้มาแล้วว่า ผู้ที่จะยื่นขอในส่วนของตำแหน่งนะคะในส่วนของการความชำนาญการนะคะจะต้อง ทำวิจัยนะคะ เป็นประกอบนะคะเป็นเอกสารประกอบไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีความสำคัญนะคะซึ่งในส่วนของวิจัยในงานประจำเนี่ยค่ะก็คือ ในหน้าที่ของแต่ละท่านนะคะเป็นงานประเภทไหนก็ให้ทำในส่วนของตัวงานประจำนั้นแล้วก็ดึงมาเพื่อที่จะเอามาทำวิจัยเพื่อที่จะแก้ปัญหานะคะในส่วนของตัว งานประจำนะคะที่ของแต่ละท่านเนี่ยได้ทำอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อที่ทางมหาลัยนะคะก็ได้มีการสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมในด้านนี้ก็คือ นอกจากที่จะต้องทำงานวิจัยละก็ยังมีสามารถที่จะไปยื่นขอรับ ทุนสนับสนุนนะคะซึ่ง ของมหาลัยเราอะค่ะก็จะให้ทุนละ 20,000 บาทนะคะ ซึ่งในหน้าเว็บไซต์ที่ให้หรือในส่วนของตัวอย่างที่ให้ไปอะค่ะก็คือในส่วนของปีที่แล้วเนาะของปี 2567 แต่ว่าปี 2568 เนี่ยยังไม่ได้ประกาศนะคะ ถ้าใครสนใจก็คือไปติดต่อหรือไปติดตามนะคะ ในหน้าส่วนของสวพนะคะ ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเท่านี้ค่ะ มีท่านใดสงสัยไหมคะ ถ้าไม่มีท่านใดนะคะ มีข้อสงสัยซักถาม ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ